มาเราจะไปลองเล่น
ขวาที
Draven เราจะไปลองเล่น Draven Conqueror กันดีกว่า ไอ้เชี่ยนี่หยิบภาษาไปแล้วเรียบร้อย สวย Draven Con มันต้องเล่นกับ rune เฮียนี้
สองตีไวเหรอ สองตีไวเลยเหรอ โอ้ย
ไม่งั้นมันจะไม่มีตีไวเลย
โอ้ยดึงมาดิ เฮ้ยไหนวะ
แต่ไอ้เฮียนี่หลอน
เฮ้ยไอ้โคไอ้ที่มี skin arcane เข้าเลยเหรอ
มีไอ้เหี้ย
อันไหน วะ
มึงหลอนแล้วไอ้
ไอ้สักกูเล่นเกมเดียวกับมึงวะเนี่ยที่ผ่านหลาย skin แล้วนะแม่งอยู่ๆก็โผล่ไปไหนไม่รู้แบบไม่รู้แบบกูไม่เคยเห็นว่ามันเข้า
มึงหลอนแล้วไอ้เหี้ย
คนยังไม่เต็มไอ้นั่น มันมีดีอะไร
เหี้ยแต่กูไม่รู้ว่ามันออกของเหี้ยอะไรต่ออะไรหาแล้วอะไรหรอก ถ้ากูไม่รู้แล้วใครจะรู้วะ
กูก็เห็นมันออกสามเพชร ก็ใช่ ออโต้ ตัวป้อมตีเฮ้ย เบรก เฮียมีคนแข่งคาหน้าผา สัตว์ เฮียอะไรวะ แต่มีอยากลอง
หิว
มึงดูที่กูทำเฮียอะไรมึงวัน นะ หัวกูจะบอก แต่ได้ทำไม skill เลขหนึ่งมันเบากว่าคลิกขวา auto อะแล้วไอ้เหี้ย เออช่วย skill เลยทุกเว้ยกูเดา10 วิอยู่ที่คลิกขวา auto กูคลิกขวาทีทั้งวัน
กูไม่แน่ใจ
เกมมันบอกให้กู ที่เป็นดำก่อนครบ ถ้าครบ7 ลูกแล้วก็ขอพรจากดราก้อนบอล เจอกูชุดลงห่วงสัตว์ เฮียชิบหายไม่มีแต่เรื่องวายพวก ไอ้เฮียแม่งจากไปไอ้เฮียแม่งไม่มีคาบไอ้เฮีย ตอนไหนเฮียโอ๊ตบอกอะ
เดี๋ยวเมลอนคือเหี้ยอะไร
บอกเว็บนี้เสียไม่ได้ อันบวกเกิดขึ้นจังหวะนี้60โอ้ไม่กลัวด้วย ไม่ได้
ไม่ได้ มันเอ็กซอร์โคตรช้าแบบ เอ็กซอร์แบบ สุดท้ายอ่ะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยก็ตอนแรกกูนึกว่ามันเพราะว่ามันมี exhaust อะจู่ๆไม่มากด exhaust ตอน auto ไคสะแบบ auto สุดท้ายไคสะที่จะตีมตายอะไอ้เหี้ย
เออ
แบบ
เอ็กซอร์ทำไมวะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมเราต้องให้ carry เป็นคนถือฮิวเลยวะกูไม่เข้าใจ เราก็ให้ support เป็นคนถือฮิวตลอดใช่
กว่าจะได้หมดนะเนี่ย
เยสเยสเอาเลยไอ้เชื่อวิ่งไม่ทันเลย ใครมา อุ้ยไอ้คิวแม่งมีตัวใกล้สุดเลยโทษทีนะ
โอเคกูได้คิวก่อนเพียง
ใช่ Holy shit motherfucking เหี้ยแล้วเนี่ย หรือมันไม่เกมเดี๋ยวบอกเวล
เนี่ยเฮียคือถ้าอยู่กับกูกูได้แล้วเนี่ย มันไม่มี skill แล้ว
คือ ขึ้นมา
ชิต
พูดเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ไปนะ ไอ้คุณเฉยไม่เป็นจริงๆติดตาม เออทุเรศนะ
มันก็บอกดิ
ไอ้เชี่ย
เราเหมือนกันนะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเลยอะไรเงี้ย
เอ้ยเย้ยทุเรศเย้ย
อยากได้ใครสักคนมารักษาใจอะไรเงี้ยบอกดิ
เออว่ะเฮียเอางั้นไหม
<laughs>
ไม่รู้อ่ะดิเฮียแต่ตอนนี้กูก็เริ่มเอา คน อ่ะ
ตอนนี้มันสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
ว้า อะไร
นี่ขนาดเอามาสอง
โทษมันไอ้เหี้ยมันเพิ่งติดแป๊บเดียวเองนะเว้ยไอ้นั่นน่ะ โอ้โห
ตีไม่ออกไอ้เหี้ย บอกว่าสายนี้มันตีโคตรช้าเลยฮะ
โอ้โห what the fuck ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
รีบ รีบชิบหายไอ้เหี้ย
ควยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยจานมึงเฮ้ยมึง Q slow แล้วกด E อ่ะเฮ้ยจานอะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีโค้ดอ่ะมึงกด Q slow แล้วกด E เหี้ยใครสอนบ้านพ่อมึงกด R ไอ้เหี้ย R มันมี execute ให้ไอ้เหี้ย rune ก็ rune เหลืองสัตว์มึงก็ได้เอา execute มาใช่ไหมไอ้เหี้ย execute ทับ R มันแรงทั้งวีไอ้เหี้ยมึงไม่เก็บไม่ใช้อ่ะ
ไอ้แม่งวางบอร์ดตรงนี้
มึง Q โดน10 รอบไอ้เหี้ยมึงกด E ไอ้เหี้ยมึง มี R ดิ
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โห เออมีหอย
ฟิวล่ามาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคให้สามสี่
เพิ่มมันได้จริง
ไม่ได้สั่งขึ้นมา
โอ้ย เหี้ย ถ้าใครใส่ก็เสือกไม่ได้คว้าทีฮะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไป ตายซะมึงอะฮะ
เอ๊ะ
ของมึงเนี่ยหรือของกูวะ ของมึงไม่ใช่เหรอไม่ใช่ของกูใช่ไหม ทำไมกูไม่ได้สั่งกูอาจจะลืมไว้เมื่อมัน8 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าไม่รอแล้วมึงจะทำไง
เออมันก็แค่รอเหมือนกับที่รอเธอกลับมา สุดท้ายเฮียเธอก็ทำหายไปกับตา
โอ้
ออโต้อาร์สวยครับผม
เหี้ย
โอ้ตายเนี่ย เออ
บอกให้กูช่วยโซนหน่อยแต่ไม่มีใครช่วยกูโซนไอ้เหี้ยเพราะอะไรอ่ะ
เออ อ่ะ เออ
มึงได้แล้วแจ็คเออ
เออ
อ๋อสภาพเหี้ย
เฮีย
ตัวเหี้ยอะไรมันวิ่งใส่กูเนี่ยไอ้สัส
ตากูสัตว์
อ๋อจริง
เออ เออไปนะ
รอดด้วย โคตรเจ๋งเลยว่ะเฮ้ย ตีไม่ออกไอ้เหี้ย
เออไปหาไป
อืม เอ๋ เอ๋ เอ๋โอเค ไอ้สัตว์กูไม่สนละไอ้เหี้ย Shit bro. Fucking shit bro. กูโดนเหี้ยเลย แค่ไหวอยู่มั้ง ถ้าทำไมถึงเอาแทงอะ กูยังโดนสโลว์อยู่เลยเนี่ยเฮ้ยอะไร เอ้ย กูไม่ทัน เอาเฮ้ย ไอสัตว์กูกดอะไรนะ ไม่ได้เนี่ย สวย อู้ชู จบเกมละ มันก็สนุกนะสายเนี้ยแต่เฮียมันต้องได้ตีอ่ะไม่ได้ตีก็คือแบบตายเฮีย ทำเฮียอะไรไม่ได้